Wildtrak ตัวท็อปใส่ชุดยก 8 นิ้วไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจทุกท่านเลยนะคะต้นอ้อฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้ค่ะต้นอ้อจะพาพี่มาชมกับ Wildtrak ตัวท็อปนะคะ ใส่ชุดยก 8 นิ้วค่ะนะคะ แต่งแบบเท่มากๆ ชุดเหล็กรอบคันด้วยนะคะ นี่ออกมาเป็นคันหล่อๆคันนี้เลย เดี๋ยวต้นอ้อพาชมชุดแต่งทีละจุดเลยละกันค่ะนะคะเริ่มจากด้านบนค่ะ ด้านบนเนี่ยต้นอ้อติดตั้งให้เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะพี่เป็นสี two-tone ค่ะ สีดำด้านตัดกับสีดำเงานะคะแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้เป็นรูปกระทิงนะคะ สีขาวสวยๆเลยค่ะ เด่นมากๆเลยนะ รับกันกับกระจังหน้ามากๆเลยค่ะ กระจังหน้าเนี่ยก็ใส่เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ อักษร Ford FOD ค่ะ ใส่เป็นสีดำตัดขอบด้วยสีขาวนะคะ เด่นเด่นเลย มาพร้อมกับไฟสปอร์ต 3 จุดด้านบน พร้อมให้ในเซ็ตเลย กันชนด้านล่างนะคะ เป็นกันชนหน้าของ Hamer นะคะเป็นรุ่น King Series ค่ะ ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะคะมาพร้อมกับไฟ double light นะคะอีกหนึ่งดวงเป็นไฟหรี่และไฟเลี้ยวในตัวอีกหนึ่งดวงเป็นไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะนะคะห่วงลากจูงเดิมๆแล้วของ Hamer เนี่ยเขาจะเป็นสีแดงเนาะแต่ว่าคันนี้ค่ะลูกค้าให้ทำเป็นสีดำให้เรียบร้อยนะคะ นี่ดำดุเลยนะคะไฮไลท์อยู่ช่วงล่างค่ะพี่ๆขามุดกันเลย ด้านล่างนะคะ วางคานใหม่ทั้งหมดเลยค่ะพี่นะใส่คานนี่นะคะ คานชิ้นนี้เลยนะคะ ใส่คานยกสูงขึ้น 5 นิ้วค่ะพี่ แล้วก็เปลี่ยนโช้คใหม่ด้วยนะ ใส่เป็นโช้คของ Profender ค่ะนะคะ รุ่นพิเศษเลยนะคะ แบบมี sub tank แยก OEM ปรับ 8 ระดับค่ะนะอยากได้นุ่มๆ ปรับนุ่มๆ อยากได้หนึบๆ ปรับหนึบๆ ไปเลยนะคะ มีให้ปรับถึง 8 ระดับกันเลยทีเดียวนะคะเรียกได้เลยว่าการขับขี่ของพี่ๆเนี่ยจะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะนะคะ ก็ใส่เน่ซุ้มล้อ 6 นิ้วเป็นลายฟันเฟืองด้วยนะเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ เปลี่ยนปีกนกใหม่ด้วยนะนี่ใส่เป็นปีกนกของ Profender ค่ะ สีแดงนะ ปีกนกเนี่ยก็จะช่วยปรับองศาของล้อและก็ลดปัญหาการกินหน้ายางในอนาคตด้วยนะคะ ซึ่งรถคันนี้ยกสูงขึ้นมากๆนะคะ เราจึงเปลี่ยนคอม้าใหม่ให้ทั้งหมด เปลี่ยนสปริงใหม่ให้ทั้งหมดก็คือช่วงล่างเนี่ยคือจัดเต็มมากๆนะคะ ออกมาเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ส่วนเซ็ตล้อแม็กและยางค่ะนี่เลยนะคะ ยางเนี่ยก็ใส่เป็นยางไซส์ 37 เลยนะคะ เท่ๆเลยพี่นะคะ เพราะว่ารถของเราเนี่ยยกสูงขึ้นอยู่แล้วนะคะ จะใส่ยางเตี้ยๆไม่ได้แล้วนะคะ เราก็ต้องใส่เซตสูงๆแบบนี้นะซีรีส์ยางอยู่ที่ 37 ค่ะ คูณ 13.5 R20 นะคะ 37 ค่ะ คูณ 13.5 R20 ค่ะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 20 ออฟเซ็ตลึกถึง 51 เลยค่ะนะคะ เรียกได้เลยว่าออฟโรดที่สุดเลยนะ ทั้งล้นแล้วก็ทั้งเท่เลยเนาะในส่วนของด้านข้างของเขาค่ะนะคะ บันไดข้างเปลี่ยนใหม่ค่ะ ใส่เป็นบันไดข้างเหล็กนะคะ เป็น รุ่น Hamer นะคะ Shadow เนาะเป็นงานเหล็กสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เข้ากันกับตัวรถมากๆเลยนะคะบารองมือจับกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนราวหลังคามีมากับตัวรถอยู่แล้ว Roll bar สปอร์ตของคันนี้ค่ะต้นอ้อเลือกให้เป็นของ Hamer อีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าเป็นรุ่น Night Fury นะคะ เป็นแขนยาวแขนคู่แบบนี้นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วมีมาให้ในเซตเลยเนาะในส่วนของด้านท้ายค่ะนะคะ ใส่ครอบไฟท้ายเข้าไปให้เรียบร้อยค่ะ เพิ่มกิมมิคเพิ่มลวดลายนะคะ แผ่นปิดท้ายฟอร์ดค่ะ ก็ยังคงสีเดิมกับด้านหน้าอยู่นะก็คืออักษรฟอร์ดเนี่ยทำเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีขาวนะคะ ตัวหนังสือนูน Ranger ก็เป็นสีขาวอีกเช่นเดียวกันนะคะ เท่อะตัดกันมากๆเลยนะคะ กันชนด้านท้ายเป็นของ Hamer ค่ะ รุ่น MX 204 ค่ะ งานเหล็กชิ้นใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ มีไฟถอย LED ให้ 2 จุดค่ะ ไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนมีมาให้เรียบร้อย ห่วงลากจูงด้านล่างค่ะ ปกติแล้วเป็นสีแดงนะคะ แต่เราก็ทำเป็นสีดำให้นะคะ นี่หล่อเหลาเอาการมากๆเลยค่ะนะช่วงลงช่วงล่างนะคะ ชุดยกของเขาก็คือแบบว่าดูแลให้แบบเนี้ยบเลยนะคะ ช่างเขาจัดให้แบบเนี้ยบๆไปเลยนะ นี่ยกสูงขึ้น 8 นิ้วนะคะสำหรับคันนี้ค่ะนะคะ Ranger นะ แต่ว่าเรายกสูงขึ้นสุดๆนะคะโช้คเนี่ยด้านหลังก็เป็นสีแดงสวยๆเลยพี่นะคะโช้คก็เป็นโช้คของ Profender นะคะก้อนสีดำๆด้านในเนี่ยจะเป็นก้อนหนุนยกความสูงขึ้นนะให้สูงเท่ากับด้านหน้านั่นเองค่ะนะคะหล่อมากๆเลยค่ะ ดูตัวอ้อสิเท่าเนี้ยนะของตัวรถนะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆอยากได้รถฟอร์ดแต่งหล่อๆยกสูงๆแบบนี้นะคะ เชื่อใจและไว้วางใจเราได้เลยค่ะพี่ที่ฟอร์ดสาขาเกษตรนวมินทร์จัดให้คุณได้อย่างแน่นอนนะ ครบจบที่นี่ที่เดียวนะคะ โทรสายตรงหาออได้เลยค่ะพี่ที่เบอร์ 062-626-5105 นะคะสำหรับการรีวิววันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนต้นอ้อฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ